โอ้ <laughs> อย่าให้มีอยู่เล่นนะ Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
เซอร์ไพรส์
อู้ Happy birthday แล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก่อนแล้ว พี่น้องสวัสดี
เซอร์ไพรส์แล้วเปิดของขวัญ
หน้าหนีทันที
ในโลก
สวัสดีค่ะ
ไอ้เนี่ยเขาทำให้ไปดูก่อน
มาเร็วๆอันนี้อันแรก
แล้วมันมาเที่ยวนี้ทำไมตัวโต
ของปู่แพรสวัสดีของปู่ อยากรู้ว่าอะไรของปู่ต้องจิ้ม
อ้าวเฮ้ยแกใครวะแหมทำตัวให้ถูกเลย
ให้ปู่ปู่ปู่มอบให้เองไหมปู่
กูแน่นอนเลยเนี่ย
ปู่ปู่มอบเองไหม
เอาเลยเอาเลยให้เขาจิ้มนี่
อ่ะ จิ้มเองของปู่อยากได้ต้องจิ้มนะถ้าไม่จิ้มเอาแหม่มเอาน้ำแหม่มร้อง
เฮ้ย ตาดิตาดิไม่โต
เอาตาตาจิ้ม จิ้มเลย ดูตาให้อะไร ขอบคุณค่ะตาด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเปิดกล่อง อันนี้หนูแกะได้เลยลูก
อันนี้คล้ายวันเกิดนะลูก
ตกใจหมดเลยของขวัญนกอยู่อยู่แม่
ใครวันเกิดล่วงหน้า อ่ะแกะแกะ
ใกล้วันเกิดแพรแล้วแม่ให้อะไรแพร
แกะโบก่อนลูก แกะโบก่อน ดึงเลย อ่ะแล้วเปิดขึ้นมา
เอากลับบ้านไม่ได้นะลูก โอ้โหฝากตาไว้ที่
อ่ะ
แล้วลูกโป่งปะ
Happy Birthday ลูกของน้ำแหม่มน้ำมด
โอ้ย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อุ้ยคิดถึงที่เรียนพิเศษอ่ะ
ตั้งใจเรียนนะรู้ป่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอเรียนกูไม่ห่วงเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแตก
อยากได้อ่ะ
อะไร อันเนี้ยแกะกล่องหนู
อยากได้อ่ะ
เนี่ยไม่ต้องไปติดในกำแพงบ้านนะลูก เอาแค่แบบ
ไม่
อะไรอ่ะ
ดูภาพนี่ดารา
อาจูวะ น่ารัก
Happy birthday
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคืออะไรไหน
มันคืออะไร
นาฬิกา
รู้อยากรู้อยากเห็น
เห็นไหมแม่ไม่เห็นจะ
นั่นมันจองกุ๊กนี่
เสียงพงเสียงเพลงไม่
แก่ตรงไหนเลย
อ่ะได้ได้ได้
มีเลย
อะไรอ่ะ
นาฬิกา
ไม่ได้เหรอ
เอามาโชว์กล้องหน่อยเร็ว ได้อะไร
มันไม่เห็นจะแก่ตรงไหน
ได้อะไร โชว์อะไรดิ
ถ่ายรูปกับน้องแหม่มหน่อยเร็ว
เลย
น้ำมดเข้ามาแล้ว
ได้อะไร
ขอบคุณค่ะ
อยากเอากลับบ้านด้วยแต่ก็คงไม่ได้ใช่ไหม
เก็บกล่องให้ด้วยนะ จะไปตั้งมุมนู้นเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวจะทำกับข้าว
เอารถสิบล้อมารับ
พี่หิวข้าวสุดฤทธิ์
มันยังไม่มา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แพร
ค่ะ
แม่จะให้เรากลับบ้านไอ้
โอ้ย
แล้วคง
รถทัวร์
เก็บด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปหันหันหันลูกโป่งมาดิ
แม่หันลูกโป่งอ่ะอ่ะแม่หันลูกโป่ง
หันลูกโป่งถ่ายหน่อยดิว่ามันเขียนว่าอะไรนะ
อะไร
มีคนมาให้ของหนูเองสิ
อันนี้ของใครอ่ะ
มีคน
แกะรูปจง
อ๋อ มีคุณบอกจะหลบพี่ซัน
หลบทำไมอ่ะ
มีคุณไปโรงเรียนลูกวันนี้ไม่ได้มา
มันสนมันสนใจมากเลยลูก
เออดูด้วยแกะแคะแคะ
แค่มึงจะแคะทำไม มันจะแคะ
แอบ
To
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เปิดอ่ะ
you
อ๋อเพิ่งคิดได้
อะไรเป็นอะไรสัน
ตาเพิ่งนึกออก
ความรู้สึกช้า อ้าวแล้วพี่คุณอ่ะ
ใช่ไหม
ไปรูปแพรมาจากไหน
Facebook
<laughs> พี่เป็นคนถ่าย
มันตัวสูงใหญ่เร็วอ่ะ จากลูกสาวอยู่ไหนวะ
ตอน
แม่หอยหู
คุณน่ะ
ปล่อย
มีคุณมามอบของให้พี่แพรก่อนแล้ว
เย้ แพรแพรถ่ายกับลูกโป่งแล้ว หันหน้ามา
แรงเชียร์ออน
หนึ่งสองสาม
นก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 ไว้ตรงนู้นเลยมุมนู้นเลย
คุณมามอบของให้พี่แพรเร็วไม่ต้องแกะนะ
อ้อมหลัง
อ่ะแกะได้
แต่มันบอกว่ากินได้วันนี้นะตาย
อ่ะ
เออเดี๋ยวใส่แกะให้
แพรหลานน้องให้อันนี้ของหนู แกะดูก่อนว่าชอบไหม
อ้าวเก็บพอหมดแล้วเลิก
เก็บ เดี๋ยวเราจัดลูกโป่งไว้มุม
โอ้ยนี่ไงข้าว
ตอนเป่าเค้กก็ค่อยมุมนู้นละกันเนาะ ปิย่าน้ำมดซื้อของมาให้ เอาให้หลานดิ
ไหนอ่ะ ไม่รู้เหรอใคร
เอานี่มันเกิดปีย่าซะหน่อยเอากูกูไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ กูทำมันพัง
เออ มันทำหมวกปิยาที่แพรซื้อให้ฟัง เขาเลยซื้อมาใช้กว่าจะซื้อมาใช้น่ะนานมาก
ปิย่าลูก
กูแบกมาหมดแล้ว
ไม่มาใกล้แล้ว
แกอันเก่าใช่ไหม เฮ้ย เออ เก็บไปก่อนไหมคะทุกคน
เก็บค่ะ
เก็บค่ะเร็ว
อันนี้ของอาต่ายมั้ง
เอาไว้บนนู้นได้แม่มไม่เอาไว้
อันนี้ยัง
อันนี้ของอาต่าย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราจัดไว้ตอน
เดี๋ยวนี้นี่มันอะไร อันนี้อะไร
ยังไม่เอาลูกบอลไปเล่น
ไหนดูที่ของขวัญอะไรอ่ะเฮ้ยแพ้โชว์กล้องที่ของขวัญอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุด
รูปอ่ะ รูปอ่ะ
ย่าย่าเก็บลูกโป่ง ย่าปิดได้เลย เอาแล้วเปิดปิดฝั่งนู้นมาให้แหละ
ไม่ได้ดีใจเท่าไหร่เลย
ทำไมไม่ดีใจเลยเหรอ
เอาไม่เอาโปสเตอร์ออกมาด้วยเหรอ
ตาย
แล้วเดี๋ยวกลับรถจะพอเปล่า
ก็เนี่ยให้มันเอากล่องกลับไป
พับไง
อ๋อ
อันนี้หนูซื้อมาเองนะ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอากลับไปเลย
เอ้ย
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งเล่นลูกโป่งดิมันยังใช้ไม่เย็น
เฮ้ย
โหคนเดียวเลยโบ้
แม่เดี๋ยวมันอันนี้เดี๋ยวเราเราต้องใช้
แล้วเก่งนี้ไม่ได้ด้วยลูกกูเหนียวขึ้น
เอ๊ะ เอ๊ะ
ดูดู
อย่าเพิ่งให้ลื้อดิเดี๋ยวมันแตก
อันนั้นของในกล่อง
เขาไม่ได้จ่ายไม่เป็นไร
อ่านี่วางไว้นี่ก่อนนะแพร
เดี๋ยวเราต้องเอาเอามาจัด
เดี๋ยวค่อยจัดตอนเย็น
อะไรเอามาล้างให้ลูกหัว อะไรอ่ะ
นะ
นมเหรอ
อ่ะวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นใช้งานต่อ
เอาแล้วเอาแล้วโรคจิตมาแล้ว ไอ้โรคจิตนะ
เอออันนั้นวางไว้นั่นก็ ได้ปิยาเออ
กูอยากจะไอ้มอส
อ่า
เปิดเทอมแล้วแมสไม่ดีเอานี้ตัด
จะใส่ลงไปทัศนศึกษา
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
แล้วเราตอนเป่าเค้กก็ค่อยเอาวันเนี้ยมา
ไม่หรอกจริงใจที่ตอนเด็กๆแล้วพ่อแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้ใส่อะ
ค่ะอุ้ย
จะเจอว่ะ
อันนี้พอจะกินปุ๊บเราก็ค่อยถ่ายรูปกันตรงนี้ต่อ
เขาบอกกำลังกิน
แพร ขอค่าลูกโป่งด้วย
กำลัง เมื่อกี้เห็นได้อะไรไป
แพร
ขอคืน
เมื่อกี้ที่ได้อะไรไปอ่ะขอคืนด้วย
พูดอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่รู้
บ้าให้ตังค์แม่มันเอา
ปิดปิดตูก่อนได้ไหมตูห้องน่ะ อ้าวแดนกันหน่อยแล้ว
โอ้โหห่อแม่ง กลัวเน่าไงมันใส่ในกล่อง
อ้าวแดนแดนแล้วเต้น
พี่แพร
เสียดาย เนี่ยมันต้องมีกะทิ
พี่ย่าพี่ย่า
พี่ย่าไปหยิบไอ้นี่มาให้พ่อหน่อย
หยิบอะไรคะ
เฮ้ยทำเลยเหรอบ่ายสองเองสามโมงถึงข้างนอกไปวางอยู่นอกนะ กินข้าวเช้าเอง
หืมสนุกอยู่คนเดียว
เอาไว้ในถุงก่อนได้แพรของอ่ะ
มันอยู่คนเดียว
ดูดูดูนั่นดิ
อ้าวโอ้โหเขากว่าจะประกอบได้
เขาอุตส่าห์เพิ่งกว่าจะปิดปิดด้วยนะ ประกอบด้วย
แหมผลแค่นี้
นี่นี่ลูกโป่งด้วยเขา
เฮ้ยโม่มันอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
จ้างมาโดยเฉพาะเลยนะเว้ยเนี่ย ชวนกูลงเลยนะเนี่ย บรรยากาศ เนี่ย
โอ้ยเอาไว้ใส่ผมให้เปียก
เออแพร
ทำหน้าทำหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ทุเรียนยังไม่ได้กินมันยังไม่ได้แดก มันต้องได้กลิ่นออกมาก่อนปะวะ
เพราะว่าถ้าเกิด อันเนี้ยใครจะแย่งมันนะ
คลิปนี้เนี่ยเอาไปเลยยาวๆ แม่ม คลิปนี้เอาไปเลยยาวๆ <laughs> สิบนาที
เออเออลงเฟซเถอะ ตัดลงเฟซเถอะ ยาวไปได้เยอะด้วยว่ะ
เอาไปตัดเอง
แค่นั่งกับอันนี้หน่อย
หน้าคือลำไยแม่
ค่ะ
แจกช้าไปหมดเลยต้องเอามา
สนุกอยู่คนเดียวลูกโป่งแตก
นั่งตรงขอบก็ได้ลูกแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่าย
ในลูกโป่งมีอะไรบ้างวะ
ไปอ่ะอ่ะพี่แพรถือนี้ก่อนแป๊บนึง
โอ้ไม่โตอ่ะ
แห้งพอแล้วแห้งพอแล้ว
มันไม่ยอมอ่ะ
จะเอาจะเอาเอาแบบแบบ